ความคล่องตัวสูง
ครับ
นะครับ แล้วก็แท็กติกของ
ได้ดีนะครับลูกเมื่อสักครู่นี้ดีว่าอาร์ซิโน่เนี่ยเป็นจังหวะที่ทางกวินต้องอ่านเกมยูไนเต็ดนะครับ
ทางณัฐพร
ครับ
นะครับ
ลูกกาอากาศทั้งคู่นี้ก็เล่นกันได้ดีนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแต่จังหวะนี้ครับเอาละครับอัลคารามาเปิดมาแล้วก็ไม่มีตัวเข้าสกัดโอ้โหแต่ยิงไปติดณัฐพรครับ ยังได้อยู่นะครับจังหวะนี้บอลอยู่ที่เบลาดาอิมโอ้โห
ด้านหลังเยอะ
เอาละครับอับดุลลาซักฮัสซันเปิดเข้ามาโดนโหม่งได้คือถ้าบุกนี่เป็นอย่างนี้นี่แหม
นะครับ
ถ้าเป็นโค้ชง้วนเนี่ยนะครับโอ้โหแล้วลูกนี้ยิงชนกันโหม่งซ้ายอีกทีโอ้โหเป็นประตูเลยครับ เดี๋ยวก่อนครับล้ำหน้าหรือเปล่าล้ำหน้าครับโอ้โหใช้วิวัฒนาการนะครับไฮเทคให้ในรูปเกมที่ออกมาผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ ก็เป็นทางฝั่งของเมืองทองบุกไปยันเสมออัลคารามาได้อยู่กับทางอัลคารามานะครับในช่วงนี้เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ อัลคารามาก็พยายามจะเปิดหยอดเข้าไปนะครับเอาไหลอุ้ยแล้วก็ลูกนี้ยิงโอ้โหแล้วก็เข้าประตูไปแล้วครับ โอ้โหเมืองทอง ปล่อยให้ยิงจ่อๆนะครับเป็นฟาบิโอนะครับหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับว่าเป็นใคร โอ้โห1-0ครับ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับอัลคารามาของซีเรียครับ รองแชมป์เก่านะครับเมื่อปี 2008 ก็เป็นฝ่ายเฉือนชนะเมืองทองยูไนเต็ดแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกของไทยไป 1-0 นะครับจากการยิงของอัลชิโนในนาทีที่ 64 นะครับ สกอร์แบบนี้นะครับถ้าเกิดนัดหน้าเมืองทองชนะนี่ก็จะต้องชนะแบบไม่เสียประตูด้วย